สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ เมื่อวานนี้ราคาก็มีการสวิงลงมาทำ swing low อยู่แถวๆประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อย แปดสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าก็กลับขึ้นมาปิดบวกได้ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ ภาพรวมระยะกลางเนี่ยก็ยังคงมีการพยายามที่จะปิดบวกขึ้นไปอยู่นะครับ แต่ว่าดูดูแล้วเหมือนแรงซื้อมันจะหายไป เพราะว่าจะเห็นได้ว่าราคามันค่อยๆขยับขึ้นไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปดูในภาพรวมระยะกลางเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าไอ จังหวะการย่อของมันเนี่ยนะครับ ก็ในช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะ sideway นะครับ sideway ออกข้างมานะครับ ตั้งแต่ขึ้นไปทำ all time high แถวๆ สองหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ปรับตัวลงมา sideway แต่แต่ว่า sideway กันอยู่ที่ระดับประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับ ดังนั้นบริเวณนี้เราจะพอเห็นว่ามันมันมีโซนแนวรับของราคาอยู่บ้างนะครับ แล้วก็พอดูจากสัดส่วน retracement แล้วเนี่ยนะฮะ ที่ระดับประมาณ สองหมื่นหกพัน เนี่ยนะครับในระยะสั้นนะครับ สัดส่วน retracement ตั้งแต่การปรับตัวขึ้นมา จาก ช่วงที่ sideway อยู่ด้านล่างนะครับ แล้วมีการ break กรอบ sideway ขึ้นมาทำจุด all time high เนี่ยสัดส่วนในการย่อของมันนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง นะครับหรือ สองหมื่นหกพัน กว่าๆนะฮะซึ่งถ้าราคาย่อไม่เกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับหรือยิ่งน้อยกว่านั้นนะครับ เช่น สามสิบแปดจุดสอง หรือ ยี่สิบสามจุดหก เนี่ย โอกาสที่มันจะกลับขึ้นไปทำ new high ได้เนี่ยก็มีค่อนข้างสูงนะครับ แล้วนี่ก็ราคาเริ่มมีการ rebound กลับขึ้นไปแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ว่าตอนนี้กำลังจะขึ้นไปทดสอบอ่าจุดราคาที่มันปิด คือตอนนี้คราวที่แล้วมันปิดเฉลี่ยกันอยู่แถวๆ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาทดสอบอยู่นะครับ อาจจะมีแนวต้านในในถือว่าเป็นแนวต้านในระยะสั้นนะฮะ อาจจะติดกันอยู่แถวๆบริเวณนี้ นะฮะ ทีนี้ก็ต้องรอรอการเบรกไป แต่ผมเชื่อว่า ผมให้น้ำหนักว่ามันมีโอกาสที่จะเบรกขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่ามัน rebound ขึ้นมาจากบริเวณ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย แล้วก็ที่ผ่านมาจะสังเกตได้ว่ามันมีมันมีแรงซื้อเข้ามารับกันอยู่ระดับราคานี้นะครับ แล้วก็ rebound ขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นโอกาสที่จะทดสอบ high เดิมนะครับ แล้วก็เบรกขึ้นไปทำ all time high ใหม่เนี่ย คิดว่าน่าจะมีอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเบรกขึ้นไปได้โอกาสที่จะไปต่อในระยะกลางก็คือประมาณ สามหมื่น สามหมื่น ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ระยะยาวอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพัน ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยเราจะมีโซนแนวรับกันอยู่ประมาณสัก อืม เอ่อสองหมื่นหก สามร้อยถึงสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยโดยประมาณนะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่หลุดสองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะ ปรับตัวขึ้นไปทำ new high ได้อยู่นะครับ แต่ถ้ามันลงมาเนี่ยก็อาจจะมาทดสอบบริเวณโซนแนวรับนี้อีกครั้งแถวๆสองหมื่นหกพันนะ แต่ถ้า ถ้ามันหลุดนะครับ ถ้ามันหลุดเนี่ยก็จะเสีย potential ในการในสัดส่วนการย่อครั้งนี้นะฮะ แล้วก็จะทำให้ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปทดสอบบริเวณโซนแนวรับด้านล่างแถวๆ สองหมื่นสี่พัน ถึง สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็อันนี้ก็คือภาพรวม Bitcoin วันนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม
It's caught in the crossfire.